สวัสดีจ้า แม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แม่เพลินทำไว้วันก่อนของแม่เพลินหมดแล้วนะ เหลือขวดเดียวสุดท้ายจ้ะนี่ แดงไหมคะเพื่อนๆ นี่ของแม่เพลินทำเองนะ สูตรนี้แม่เพลินทำโดยไม่มีหัวเชื้อนะ เดี๋ยวแม่เพลินจะมาสอนเพื่อนๆทำ เผื่อเพื่อนๆบางคนทำแล้วไม่มีหัวเชื้อนะจ๊ะเราไม่ต้องไปซื้อค่ะ เราทำเองก็ได้เราแค่ใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่าถ้าสูตรที่ไม่มีหัวเชื้อเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณ1 เดือนจ้ะเดี๋ยวแม่เพลินจะมาบอกเพื่อนๆทำกันนะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขามีหลายอย่างนะ เขาไม่ใช่ปุ๋ยนะจ๊ะเขาเป็นจุลินทรีย์แต่ว่าเราใช้กับต้นไม้ได้นะอย่างต้นไม้ของแม่เพลินเนี่ยแม่เพลินก็ใช้รดจ้ะรดเราใช้ควบคู่กับปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เวลาเราลดไปที่ต้นไม้นะทำให้ต้นไม้ของเราอ่ะดินร่วนซุยแล้วก็รากหาอาหารเก่งในเมื่อต้นไม้หาอาหารเก่งรากหาอาหารเก่งต้นไม้ก็จะโตและก็แข็งแรงนะส่วนเพื่อนๆเลี้ยงสัตว์นะคะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเราสามารถเอาให้ไก่กินได้นะผสมอาหารให้ไก่กินได้แต่แม่เพลินไม่ได้เลี้ยงไก่นะแม่เพลินทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ วันนี้เพื่อนๆมาทำกันเลยนะสูตรที่ไม่มีหัวเชื้อจ้ะ เราไม่ต้องไปเที่ยวหาซื้อจ้ะเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของคนอื่นก็ได้เราทำเองเพียงแต่ว่าเราใช้เวลานิดหน่อยอุปกรณ์ที่แม่เพลินทำก็มี3อย่างจ้ะมี สูตรของแม่เพลินนี้วันนี้ทำไข่1ฟองนะคะไข่1ฟองนี้ได้ประมาณ ถ้าน้ำประมาณ 1.45 หรือว่า1 ลิตรครึ่งนี่ก็ได้ประมาณ6ประมาณ 7-8 ขวดจ้ะไม่แน่อยู่ที่เราตักนะ สูตรนี้ของแม่เพลินทำไข่1ฟองนะเพื่อนๆมาดูกันนะ อุปกรณ์ตัวแรกของแม่เพลินก็คือไข่นะคะอย่างที่สองนี่เป็นผงชูรสนะจ๊ะผงชูรสนี่
เท่าไหร่คะ
ผงชูรสแม่เพลินใช้1ช้อน
ช้อนโต๊ะเลยใช่ไหม
จ้าหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ ใช้กะปิค่ะกะปินี้แม่เพลินละลายน้ำมาแล้วนะเพื่อจะช่วยในการที่ว่าทำให้มัน เวลาเรามาละลายทำจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะได้ละลายเร็วจ้ะ
น้ำเปล่าเลยเหรอคะ
เนี่ยไอกะปินี่แม่เพลินผสมกับน้ำเปล่าประมาณช้อน2ช้อนแต่เพื่อให้มันเหลวใช่ไหมเวลาเรามาทำจุลินทรีย์เรามาผสมกับไข่เนี่ยมันจะได้ตีกันตีง่ายจ้ะ แล้วก็ไอ้นี่ผงชูรสนี่1ช้อนนี่ให้เพลินเทใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะ นี่หนึ่งช้อนพูนๆเลยนะคะ
ค่ะ
นี่แล้วก็อันดับที่2ก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยเหมือนเราทำไข่เจียว นี่ไข่เจียว ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็เปลือกก็ใส่ไปเลยขยำใส่ไปเลยเพราะแม่เพลินไม่ได้ใช้ในการฉีดพ่นนะแม่เพลินใช้แค่รดต้นไม้เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอุดตันนะใส่ไปเลยค่ะ นี่ ใช่ไหมแล้วเราก็ตีไข่เนี่ยตีไข่ผสมกับ ผงชูรสเนี่ยจ้ะตีให้เข้ากันนะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันข้นไปใช่ไหมเราก็เอา กะปิที่เราผสมเนี่ยจากกับน้ำเมื่อกี้เทลงไปเลยให้หมดเลยนะเดี๋ยวเราก็ตี นี่แล้วเราก็ตีกันให้มันเข้ากันเลยนะคะสามอย่างเนี่ยนี่คนมั่งตีมั่งผสมไปเลยจ้ะเพราะว่า ยิ่งมันเข้ากันละเอียดดีเท่าไหร่นะเวลาเราเอาไปใส่ในขวดน้ำเพื่อให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็จะเป็นเร็วจ้ะเพราะว่าเขาละเอียด แม่เพลินทำบ่อยค่ะวันก่อนชุดแรกที่แล้วแม่เพลินก็ทำประมาณ7 ขวด เพราะว่าใช้สูตรไข่1 ฟองเหมือนกันก็ตอนนี้ใช้หมดแล้วเหลือขวดเดียวเหลือขวดสุดท้ายแล้วแม่เพลินก็ต้องทำนะคะ คนไม่มีหัวเชื้อก็ต้องอดทนหน่อย เพราะทำครั้งแรกมันต้องใช้เวลากว่าเขาจะเป็นประมาณ1 เดือนนะแต่ต่อไปอะถ้าเราทำเป็นแล้วใช่ไหมเราก็สามารถเอา ที่เขาเป็นแล้วอะ ไปเป็นแค่เป็นหัวเชื้อแค่ขยายหัวเชื้อ เราก็จะประหยัดเวลาประมาณ 1 สัปดาห์เราก็สามารถใช้ได้แล้วจ้ะต่อไปก็สบายแล้ว มันยุ่งยากในการทำครั้งแรกเพราะว่าเราไม่มีหัวเชื้อแค่นั้นแหละ เดี๋ยวคลิปหลังนะแม่เพลินจะพาสูตรขยายหัวเชื้อให้เพื่อนๆดูเพราะว่าแม่เพลินขยายตั้งเอาไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเพราะว่าแม่เพลินกลัวมันหมดแม่เพลินก็เลยขยายเอาไว้ เดี๋ยวคลิปหลังจะพาทำให้เพื่อนๆดูนะว่าวิธีขยายเขาขยายยังไง เราขยายไว้ใช้นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากเลย นี่ผงชูรสยังไม่ละลายเลยเราคนให้มันละลายก่อนนะ แม่เพลินเห็นเขาขายในเน็ตนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะแต่เราทำเองได้เราไม่จำเป็นต้องซื้อค่ะ เราทำเองได้ ได้แล้วเนาะ ไอ้ที่มันดังอยู่ในถ้วยนี้มันไม่ใช่ผงชูรสแต่มันเป็นเปลือกไข่ เราใส่ไปเลยไม่เป็นไร ทีนี้นะ เราก็เตรียมน้ำมานี่แม่เพลินเตรียมน้ำไว้แล้ว7 ขวด 7 ขวดนะคะน้ำนี่มันเป็นขวดนี้มัน 1.45 มันก็ตีว่าลิตรครึ่งนั่นแหละ ที่แม่เพลินทำครั้งก่อนนะขวดขนาดนี้แม่เพลินใส่ไปประมาณช้อนครึ่ง แม่เพลินใส่ช้อนครึ่งนะ เพราะว่าถ้าใส่1 ช้อนแม่เพลินกลัวว่าเขาจะไม่แดงเพราะที่แล้วแม่เพลินใส่ช้อนครึ่งนะคะ แต่แม่เพลินจะใส่ช้อนครึ่ง มีเอฟเฟกต์ด้วยนะเสียงไก่
วงเล็บไก่ข้างบ้าน
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะนี่แม่เพลินทำตอนเย็นนะคะเดี๋ยวร่มลมตกนั่งทำตรงนี้ นี่นะคะแล้วเราก็
ทั้งไก่ทั้งนกเลยวันนี้
อะไรนะ
นก
แล้วเราก็ตักเลยค่ะแม่เพลินจะใส่ในนี้อย่างละ
เสียงนกร้อง
ขวดช้อนครึ่ง1ช้อน นี่นะคะใส่ลงไป เสร็จแล้ว เราทีนี้เราก็ ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นเลย แล้วก็เขย่าค่ะนี่ทำแบบนี้นะคะ นี่ เขย่าให้มันเข้ากัน แล้วแม่เพลินจะตั้งตรงนี้เลยนะเพราะว่าตรงนี้เวลากลางวันก็จะแดดร้อนค่ะก็จะแดดร้อนทำให้มันโดนแดดเราจะทำแล้วเราตั้งไว้เลย ตั้งไว้เลย นี่แม่เพลินทำไว้เลยนะ นี่เดี๋ยวทำขวดที่2นะคะ มันมีทั้งหมด7ขวดแม่เพลินก็ไม่รู้นะว่าไข่จะพอหรือเปล่านะเพราะว่า ขวดแม่เพลินทำรุ่นนี้ใช้ขวดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จับให้หน่อยเดี๋ยวล้ม จ้า นี่นะคะเราวันนี้แม่เพลินทำขวดที่2นะคะ ใส่ไปเลย1ช้อนครึ่ง เนี่ยแม่เพลิน จะได้ประมาณ6 ถึง 7 ขวดนี้นะคะแต่ว่าแม่เพลินจะไม่ทำให้เพื่อนๆดูหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะนี่เอาแม่เพลินทำให้ดูแค่2ขวดนะจ๊ะนี่ทำแบบนี้แล้วเราก็เขย่านะ ถึงเวลานะคะพอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราถือว่าเราทำครบหมดแล้วทั้ง8ขวดนะคะเราก็เอาเข้ามาตากแดดจ้ะตากแดดแบบนี้เลยนะตากตั้งไว้ที่แดดเลยนะคะไม่ต้องเอาไปไหนเลยนะไม่ต้องแบบว่าพาเข้าพาออกแค่ว่าพอแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆเดินมาเดินผ่านไปมาเพื่อนๆก็มาถึงว่าเอามาเขย่าเขาสักทีนึงใช่ไหม ตัวนี้ก็เขย่าสักทีนึงก็คือเขย่าทุกขวดนะจ๊ะแต่ว่าเราทำอย่างน้อยก็คือ วันละอย่างน้อย1ครั้งเพื่อเรามาเขย่าเพื่ออะไรคะเพื่อให้จุลินทรีย์เขาอะได้กระจายตัวแล้วก็เป็นเร็วขึ้น เพื่อที่ว่าถ้าเราตั้งไว้เฉยๆเนี่ยค่ะจุลินทรีย์เขาจะไม่ทำงานเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รับการกระตุ้นนะคะเราต้องมาช่วยเขาเขย่านะคะ และรับรองได้ค่ะสูตรนี้แม่เพลินทำแดงแน่นอนเพื่อนๆใจเย็นๆนะคะลองทำดูเอาไว้ใช้นะ สุดท้ายนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของแม่เพลินนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพลินด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า